สวัสดีครับ ผมกิติเชษฐ์จาก PaiboonTech ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำให้กับหน่วยงานราชการนะครับ ที่กำลังมีโครงการจัดซื้อจัดจ้างครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์นะครับ หรือผู้ที่สนใจนะครับที่กำลังจะยื่นข้อเสนอให้กับหน่วยงานราชการเกี่ยวกับครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ตามข้อกำหนดของ ICT นะครับ มาดูกันว่า ICT มีการกำหนดคุณสมบัติอะไรไว้บ้าง มีอะไรที่ต้อง concern นะครับ รวมถึง guideline ในส่วนของยี่ห้อแล้วก็รุ่นนะครับที่ตรงตามข้อกำหนดของ ICT นะครับ โดยวันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของเครื่องแม่ข่ายแบบที่ 1 ราคา 130,000 บาทให้นะครับ มาดูรายละเอียดกันเลยครับ ICT มีการกำหนดคุณลักษณะพื้นฐานของเครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่ายแบบที่ 1 ราคา 130,000 บาทไว้ตามนี้นะครับ ข้อที่ 1 มี CPU แบบ 10 core หรือดีกว่า และมีความเร็วไม่น้อยกว่า 2.2 GHz นะครับจำนวนไม่น้อยกว่า 1 หน่วย ข้อที่ 2 CPU มี Cache Memory ไม่น้อยกว่า 13 MB ข้อที่ 3 มีแรมชนิด DDR4 หรือดีกว่าไม่น้อยกว่า 16 GB นะครับ ข้อที่ 4 รองรับการทำ RAID 0 RAID 1 แล้วก็ RAID 5 ข้อที่ 5 มีฮาร์ดดิสก์แบบ SAS หรือ SATA ไม่น้อยกว่า1 TB หรือแบบ Solid State นะครับไม่น้อยกว่า 480 GB นะครับจำนวนไม่น้อยกว่า 2 หน่วย ข้อที่ 6 นะครับ มีพอร์ตแลน10/100/1000 ไม่น้อยกว่า 2 ช่องนะครับ ข้อที่ 7 มี power supply แบบ redundant นะครับจำนวน 2 หน่วย ถ้าดูตามข้อกำหนดของ ICT เนี่ย ก็จะเห็นว่าเป็นสเปคของ Server ทั่วไปนะครับ แต่จะมีconcern ในส่วนของเรื่องของ CPU นะครับ เพราะว่ามีการกำหนด core แล้วก็มีการกำหนดความเร็วไว้นะครับ Server มีการใช้ CPU 2 ตระกูลด้วยกันนะครับ ก็คือตระกูลแรกก็จะเป็น Server ที่เป็นตระกูล Intel Base นะครับ ก็คือ CPU ที่ใช้ก็จะเป็น Intel Xeon นะครับ แล้วก็ Server ที่เป็นตระกูล AMD นะครับ โดย CPU ของ AMD ที่ใช้ก็คือจะเป็น CPU AMD EPYC นะครับ เรามาดูรายละเอียดของ CPU ที่เป็นตระกูล Intel Xeon ก่อนนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย CPU ที่เป็น Xeon เนี่ยจะมี Generation เป็น Generation 6 ที่เป็น Generation ล่าสุดแล้วนะครับ แต่ว่า Server ส่วนใหญ่นะครับก็ยังมีใช้ทั้ง Generation 5 แล้วก็บางรุ่นก็ยังมี Generation 4 อยู่นะครับ อันนี้แล้วแต่รุ่นของ Server แต่ละรุ่นนะครับ จะมาดูรายละเอียดของ CPU ที่เป็นตระกูล Gen 5 แล้วก็ Gen 6 นะครับ โดย CPU Intel Xeon ที่เป็น Generation 5 นะครับ ที่ตรงตามข้อกำหนดของ ICT ข้อนี้ ก็จะเป็น Intel Xeon Silver นะครับ 4510 processor ตัวนี้นะครับ เพราะว่า CPU ตัวนี้เนี่ยจะมี CPU core อยู่ที่ 12 core นะครับ แล้วก็มี processor base นะครับ อยู่ที่ 2.4 GHz นะครับ แล้วก็มี cache memory อยู่ที่ 30 MB นะครับ ข้ามมาในส่วนของ Intel Xeon นะครับ Generation 6 นะครับ ข้อกำหนดของ ICT นะครับ ก็จะเป็น CPU Intel Xeon 6505P processor ตัวนี้นะครับ เพราะว่าจะมีจำนวน core CPU ที่ 12 core มี processor base อยู่ที่ 2.2 GHz นะครับ แล้วก็มี cache memory อยู่ที่ 48 MB นะครับ โดย CPU ทั้ง 2 ตัวเนี่ย ก็จะตรงตามข้อกำหนดของ ICT นะครับ ข้ามมาในส่วนของ CPU ที่เป็น AMD EPYC นะครับ ณ ปัจจุบันที่ใช้งานอยู่ทั่วไปก็จะมี CPU อยู่ 3 Generation นะครับ ก็คือ Generation 3 4 แล้วก็ 5 นะครับ โดย CPU ทั้ง 3 Generation เนี่ยก็จะตรงตามข้อกำหนดของ ICT ของข้อนี้นะครับ เรามาดู CPU AMD EPYC Generation 3 ก่อนนะครับ ที่ตรงตามข้อกำหนดของ ICT ก็จะเป็นรุ่น AMD EPYC 7303 ตัวนี้นะครับ เพราะว่าจะมีจำนวน core CPU ที่ 16 core มี Base Processing อยู่ที่ 2.4 GHz นะครับ แล้วก็มี Cache Memory อยู่ที่ 64 MB นะครับ ต่อมาก็จะเป็น AMD EPYC Generation ที่ 4 นะครับ รุ่นที่ตรงตามข้อกำหนดของ ICT ก็จะเป็น AMD EPYC 9124 รุ่นนี้นะครับ เพราะว่าจะมีจำนวน Core CPU ที่ 16 Core มี Base Processor อยู่ที่ 3 GHz นะครับ แล้วก็มี Cache Memory อยู่ที่ 64 MB นะครับ ต่อมาก็จะเป็น AMD EPYC Generation 5 นะครับ ตัว CPU ที่ตรงตามข้อกำหนดของ ICT ข้อนี้ก็จะเป็น AMD EPYC 9115 ตัวนี้นะครับ เพราะว่าจะมี Core CPU ที่ 16 Core Processor Base อยู่ที่ 2.6 GHz นะครับ แล้วก็มี Cache Memory อยู่ที่ 64 MB นะครับ CPU ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ก็จะตรงตามข้อกำหนดของ ICT นะครับ ขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับ ผมทำสรุปในส่วนของ guideline ของ Server ที่ตรงตามข้อกำหนดของ ICT ข้อนี้ไว้แล้วนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ Server ที่ขายอยู่บ้านเรานะครับ ที่เป็นยี่ห้อหลักๆ ไม่ว่าจะเป็น Dell HPE หรือ Lenovo นะครับ ก็จะมีรุ่นที่ทำมาเพื่อสเปคของ ICT โดยเฉพาะนะครับ โดยวันนี้ที่ผมจะมา guideline ผมจะ guideline 2รุ่นนะครับ guideline Server ที่ใช้ตระกูล Intel Base นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็น AMD Base นะครับ เรามาพูดถึงในส่วนของ Server ที่เป็น Intel Base ก่อนนะครับ ก็จะเป็น Server ของ HP นะครับ ก็จะเป็น HPE ProLiant นะครับ DL 320 Generation 11 นะครับ ซึ่งเป็น Server Gen ณปัจจุบันแล้วนะครับ ตัว Server เครื่องนี้นะครับ ก็จะมีการใช้ CPU Intel Xeon Silver 4510 นะครับ ที่มี Processor Base อยู่ที่ 2.4 GHz นะครับ แล้วก็มีจำนวน core ที่ 12 core ก็จะตรงตามข้อกำหนดของ ICT นะครับ รวมถึง Memory ก็จะมี 16 GB นะครับ แล้วก็การ์ด RAID นะครับ จะรองรับการทำ RAID ที่ RAID 0 RAID 1 แล้วก็ RAID 5 นะครับ มีฮาร์ดดิสก์แบบ Solid State 480 GB นะครับจำนวน 2 ลูกนะครับ แล้วก็มีพอร์ตแลนแบบ 10/100/1000จำนวน 2 ช่องนะครับ รวมถึง power supply เองมี 2 power supply นะครับ เป็นแบบ redundant นะครับ ปัจจุบัน Server รุ่นนี้นะครับ มีราคาโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับผม ต่อมามาดู Server ที่เป็นตระกูล AMD บ้างนะครับ วันนี้ที่จะมา guideline นะครับ ก็จะเป็นของ Lenovo ก็จะเป็นรุ่น SR 645 นะครับ ก็จะเป็น Server รุ่นนี้นะครับ โดย Server รุ่นนี้นะครับ จะใช้ CPU ในส่วนของที่เป็น AMD EPYC Generation 3 นะครับ ก็คือ 7303 นะครับ CPU ตัวนี้จะมีตัว processor base อยู่ที่ 2.4 GHz นะครับ แล้วก็จะมี core อยู่ที่ 16 core นะครับ ก็จะตรงตามข้อกำหนดของ ICT นะครับ ในส่วนของ Memory เองก็มี Memory อยู่ที่ 16 GB นะครับ แต่ Server รุ่นนี้ใช้ RAM DDR4 นะครับ เพราะว่าใช้กับ CPU ที่เป็น Generation 3 นะครับ ในส่วนของการ์ด RAID นะครับรองรับการทำ RAID 0 RAID 1 แล้วก็ RAID 10 แล้วก็ RAID 5 นะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์จะมีความจุขนาด 960 GB นะครับ เป็นแบบ Solid State นะครับจำนวน 2 ลูกนะครับ แล้วก็มี power supply 2 power supply นะครับ Server ของ Lenovo นะครับ จะมีพอร์ต LAN 10/100/1000 อยู่จำนวน 4 พอร์ตนะครับ ก็จะตรงตามข้อกำหนดของ ICT นะครับ โดย Server รุ่นนี้นะครับ ณ ปัจจุบันก็มีโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมในเว็บไซต์ของบริษัทได้นะครับ แล้วถ้าเกิดท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับ Server นะครับ ที่ตรงตามข้อกำหนดของ ICT เครื่องแม่ข่ายแบบที่ 1 ราคา 130,000 บาทนะครับ ก็สามารถติดต่อบริษัท PaiboonTech เข้ามาได้นะครับ หรือจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ